ก็เห็นในคลิปวิดีโอที่เสียเนี่ยใช่เสียไหมฮะเอ้รื่องมองไปพูดงว,ว่าสไปเดอร์แมนนะ <c oughs> ผมนี่แล้วเ <c oughs> กาะรถมอเตอร์ไซค์เลยใช,ใช่แล้วครับแล้วคนขี่เนี่ยใครฮะก็คนรักผมนี่แหละคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คือคุณอ่างใช่ไหมครับใช่ค่ะนนขี่เองโอ้โหตายแล้วถ้าเกิดเขากิ้งลงมาแล้วรถสิบล้อมาทับหัวเขาเนี่ยทำยังไงฮะตายไหมอย่างนี้ตายไหม ก็ไม่เป็นไรนะคะตายไม่เป็นไรได้อย่างไรเขาตายนี่หนูไม่ได้ตายอ่ะเขาตายแต่เราไม่ได้ตายใช่เอางี้ท่านผู้ชมครับอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างไรแล้วเขาขี่รถคันไหนแล้วเกาะแบบไหนอะไรยังไงเราจะพาท่านผู้ชมไปดูคลิปคลิปนี้ครับดังมากหุ่นสิ่งของอล้เสียหยอดไลฟ์บานเลยคลิปนี้โอ้ย Ô mày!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  กลับมาสู่รายการอีกครั้งหนึ่งครับเรื่องราวที่เห็นในคลิปเป็นยังไงฮะโอ้โหวาดเสียวครับทำไมไม่บิดสักร้อยยี่ทำไมไม่จอดอย่างนี้อาทำไมเราไม่จอดอะไรทำไมไม่จอดเพราะอะไรไอ้ชัดเนี่ยชักชักอ๋อเสียชักขอโทษขอโทษไอ้เสียชักเนี่ยอย่าไปเรียกเขาไอ้ฮะขออนุญาตครับมัลลังใช้คำสุภาพด้วยฮะให้เรียกว่าให้เหมือนเเเสสีียยชชัักกใหห้มือนตอนจีบกันใหม่ๆหน่อยติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆให้ท่านได้ดูกันครับ